นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวนะครับ หลายคนนะครับ ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ว่าคนให้หวยเนี่ยเคยถูกหรือเปล่า ผมไม่ได้ให้หวยนะครับ ผมไม่ได้เป็นเจ้าพ่อให้หวยนะครับ ผมแค่เป็นแนวทางในการซื้อการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถามว่าผมเคยถูกไหมมันก็ถูกนะครับ ถามว่าได้กำไรไม่ได้นะครับ ก็คนชอบซื้อนะ ถ้าพูดก็คนไม่ซื้อกับคนซื้อเนี่ยมันไม่เข้าใจหรอกนะครับ คนไม่เล่น คนไม่เล่นหวย ไม่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็ไม่เข้าใจ เวลาเขาถูกก็หาว่าเดี๋ยวมันก็ใช้เงินหมดอะไรประมาณนี้ พอ เขาถูกรางวัลที่หนึ่งก็มาเดี๋ยวก็หาว่าเขาใช้เงินหมดโอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเงินมันก็หมดนะครับ ก็นักวิพากษ์วิจารณ์นะก็ว่านักเลงคีย์บอร์ดนะนักเลงคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ถูกนะครับก็ถูกเรื่อยนะครับ แต่วันนี้นะครับปักหมุดรอนะครับ เสียงนกเสียงกาไม่ต้องไปฟังนะครับ แต่สำหรับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยู่ที่บ้านผมแล้วนะครับ ตอนนี้ค่ำคืนนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้นะครับ ผมเคยบอกว่านะครับ เคยบอกว่า เคยมีคนโดนผีหลอกบ่อยนะครับ ที่ที่ผมมาปลูกบ้านอยู่ที่นี่นะครับ มาปลูกบ้านอยู่ที่นี่ คืนนี้ผมจะเอาหวยที่นี่นะครับ คืนนี้ผมจะเอาหวยที่นี่ ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นเป็นกระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมแล้วก็มีสระ เขาว่าเมื่อเมื่อก่อนไม่ใช่จริง ๆ ผมยังเกิดทันอยู่นะครับ ผีนะครับ ผีชอบหลอกคนนะครับ เจ้าที่เจ้าที่แถวนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าที่ท่านท่านดีนะพอผมมาอยู่นี่ก็ถือว่าก็ดีนะครับ ก็เจริญรุ่งเรืองดีนะครับ ก็สบายดีบอกงั้นท่านว่า ก็สำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยว เราจะมาที่จอมปลวกนะครับ เพราะว่าผมปล่อยไว้ที่ตรงนี้มันจะมีจอมปลวกนะครับ มีจอมปลวก ถ้าเกิดถูกนะครับ ถูก เอาสักตัวละเท่าไหร่ดีท่านผู้ชม เอาตัวเท่าไหร่ดี เดี๋ยวแต่เน้นย้ำนะท่านผู้ชมนะ ถ้าถูกไม่ถูกท่านผู้ชม อันนี้ผมจะเอาแล้วผมซื้อเองด้วยนะครับ ซื้อเองด้วยนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้จะมาเอานะครับ ว่าได้ตัวไหนเป็นเลขอะไรนะครับ อันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ก็ด้านข้างเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้ว เริ่มเกี่ยวข้าว นี่จะเป็นจอมปลวกนะครับ ตรงนี้จะผมบอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะสร้าง พญานาคจุดนี้นะครับ ผมจะสร้างพญานาคจุดนี้ถ้าบุญบารมีผมถึงนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นกันว่าเลขจะเป็นตัวไหนนะครับ แต่ถ้าผมได้รางวัล พอที่จะแก้บนเอาก็เอาหนังตัวเองนี่แหละแก้บนก็ไม่ต้องไปฉายที่อื่นฉายมันบ้านตัวเองนี่แหละแก้บนนะครับ ก็แล้วกันสำหรับงวดนี้นะครับ ถ้าถ้าถูกพอที่จะฉายได้นะครับ แก้บนหนัง แล้วก็ วิ่งจากนี้ไปวัดก็แล้วกันนะครับ วิ่งผมจะวิ่งแก้บน จากนี้ไปวัดนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วก็ฉายหนังให้เจ้าที่ดูนะครับ แล้วก็จะทำบุญนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ แต่ว่าถ้าได้รางวัลใหญ่ ผมจะสร้างองค์พญานาคที่นี่นะครับ ในที่ของผมเองนะครับ ผมจะสร้างองค์พญานาคที่นี่นะครับ องค์ใหญ่สักองค์หนึ่งแต่ต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ไม่งั้นก็ถูกสักล้านหนึ่งนะ ก็จะสร้างนะครับ ผมจะสร้างจุดนี้นะเพราะผมเคยเคยคิดไว้แล้วว่าผมจะสร้างนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นกันว่า เลขเด็ดสามตัวแดงๆงวดนี้ วัดดวงเลยนะครับ ผมวัดดวงเลยนะครับหมดเท่าไหร่หมดกันนะครับหมดเท่าไหร่หมดกันไปนะครับ ผมคนเล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับสามร้อยใบสี่ร้อยใบก็ซื้อมาแล้วงวดหนึ่งถูกใบเดียว ไม่กลัวนะครับ คนเล่นไม่กลัวนะครับ คนเล่นอย่างผมนะ ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ แต่เน้นย้ำว่า นำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ตัวเลขนะครับสำหรับค่ำนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดหญ้าก่อนนะครับ เพราะว่านานๆกลับบ้านมาครั้งหนึ่งนะครับหญ้ามันรกนะครับหญ้ามันรกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เออ บอกเราก็เมื่อยนะครับ ก็เป็นปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษฝรั่งปลอดสารพิษนะครับ เก็บกินได้เลยนะครับ นี่ ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยา อร่อย อืม เจอกันนะครับเย็นนี้ แล้วผมจะไปซื้อนะครับ ออกตรงไหนผมไม่รู้ ต้องขออนุญาตนะครับ ขอบ่นหน่อยสำหรับคนที่แบบ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ถ้าไม่รู้จักผมดีพอนะครับ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ผมไปเป็นเด็กวัดนะครับ ตั้งแต่ผมไปเป็นเด็กวัดมาเนี่ย ตั้งแต่ผมยังไม่มีบ้านนะครับ ยังไม่มีบ้านยังไม่มีอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าทำดีได้ดีนะครับทำดีได้ดี คิดดีทำดี สิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวเรานะครับ ค่ำคืนนี้ปักหมุดรอผมจะไลฟ์สดได้ตัวไหนผมจะไปอัดเลยนะครับ แล้วก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวก็เจอกัน ขออนุญาตไปทำงานก่อน อื้อหืออร่อยจริง ปลอดสารพิษฝรั่งอร่อยมากนะครับ ปลูกเพิ่งยังไม่ถึงปีเลยนะครับ เจอกัน ตอนเย็น